มาดูของพระอินทร์ครับที่มีนามว่าท้าวสักกะนะ ท้าวจะหาเป็นลาวอีกครับลาวเรียนลาวประเทศลาวแล้วคนนำหน้าเขาเรียกท้าวไหม ครับ สักกะเทวราชก็ได้ครับนะสักกะเทวราชสักกะราชา นะครับสมัยเขาเรียกท้าวสักกะกัน พระอินทร์เนี่ยครับก็คือสักกะเทวราชนะครับหรือที่เรียกว่า โกสีท้าวโกสีก็มีโกสีอมรินทร์ครับ ที่เป็นผู้ปกครองเทวดาชั้นดาวดึงส์นะรวมถึงเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาภูมิด้วยครับคุมด้วยนะครับ แต่เทวดาชั้นดาวดึงส์นั้นครับเป็นที่ประทับของท้าวสักกะเทวราช พระอินทร์นั่นแหละครับมีปราสาททองชื่อว่าเวชยันต์นะเป็นที่ประทับครับ ที่ได้ นามว่าท้าวสักกะนะครับที่ว่าสักกะนะครับ ก็มี มาจากนะครับ ความหมายว่าอะไรชื่อว่าสักกะเพราะมีการบริจาคทานโดยเคารพสักกะว่าเคารพครับสักกะจังแปลว่าโดยเคารพครับ ทำบุญทำทานโดยเคารพครับ ชื่อว่าท้าวสักกะนะเพราะสามารถเอาชนะพวกศัตรูได้อีกอันหนึ่งครับมีความสามารถสักกะว่าสามารถด้วยครับสามารถอาจชื่อว่าสักกะนะเคารพด้วยสามารถด้วยครับความประโยชน์ของ สักกะเทวราชครับประทับอยู่ณปราสาทเวชยันต์สูง 1,000 โยชน์ครับมีเสาธงสูง300 โยชน์อ่ะ มีธงตั้งอยู่นะครับ ปักอยู่ตรงกลางนะครับปักอยู่โดยรอบนะครับ ที่เสาธงนั้นนะครับปักด้วยรัตนะทั้ง7ครับ มีราชรถครับเวชยันต์เนี่ยเราเวชยันต์นะครับที่ขับไป นะครับ ที่ขับไป เอาลูกสาวนะครับเข้ามาอสูรน่ะมานะครับ นางอะไรล่ะ ครับ สุชาดาใช่ไหมล่ะสุชาดานะครับนะที่เป็น เมียอยู่ ในโลกมนุษย์นะครับแล้วก็ตายไปก็ไปเกิดเป็นนกกระยางก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ชอบทำบุญนะครับนกกระยางปากแดงอยู่นะครับตอนหลังรักษาศีล ท้าวสักกะรู้ว่าเมียไปเกิดเป็นนกกระยางก็ทำมารักษาศีลครับ ไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้กินปลาเป็นนะครับ แล้วก็มาเกิดเป็น ลูกของอสูรนะครับ พบอสูรนะครับแล้วก็ ท้าวสักกะนะครับก็จะมาเอาไปเป็นมเหสีเหมือนเดิมครับขี่เวชยันต์มาปลอมตัวเป็นคนแก่มาอสูรแก่มานะครับ ให้ นางนี้เลือกใช่ไหมครับ มีรถใช่ไหมครับ นะมีนายสารถีชื่อมาตลีเทพบุตรนะครับขับรถมีรถเทียมม้าอาชาใน 1,000 ตัวนะครับ ที่วิ่งเสียงดังใช่ไหมครับโอ้โหเสียงม้ามันดังใช่ไหมครับ ม้าทิพย์นะ ในสวรรค์ไม่มีสัตว์เดรัจฉานนะครับ ม้าทิพย์ที่ผ่าน ต้นไม้งิ้วนะครับที่มีนกคุดอยู่ครับพญาครุฑอยู่ที่มีนกคุดอยู่นะครับ ก็ทำมาเสียงดังนะครับนกคุดร้องกัน เสียงดังกลัวนะครับท้าวสักกะก็เลยหมุนรถกลับมาเลยครับ หมุนรถกลับมาเลยครับ พานาง นั่นสุชาดาไปแล้วนะ หมุนรถกลับครับอสูรก็นึกว่าทำไมล่ะ มีพวกกันไหมครับ เห็นหันรถกลับมาก็เลยวิ่งหนีอีกครับถอยหนีเหมือนกันตามไม่ดีหนีเลยครับ ท้าวสักกะเทวราชครับมีช้างเป็นพาหนะหน้าช้างนี้ชื่อว่าเอราวัณครับ ช้างเอราวัณโอ้โหช้างเอราวัณไม่ธรรมดานะเป็นช้างเสด็จไปด้วยการนฤมิตของเทพดาในชั้นดาวดึงส์นั่นเองครับไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานโดยตรงนะครับ แล้วก็ความสามารถของจักษุของท้าวสักกะเทวราชนะครับแม้จะมีจักษุทั้งสองก็เหมือนกับจักษุของเทพดาทั้งหลายก็จริงนะแต่ว่า จักษุตาของสักกะเทวราชนั้นนะครับมีความสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ไกลเกินฝ่าสายตาของเทพดาทั้งหลายถึง 1,000 เท่านะครับ1,000 เท่านะครับเลยเรียกว่าสหัสนัยครับสหัสเนตร นะครับ นี่แหละ <coughs> แล้วก็ผู้ที่จะมาเกิดเป็นพระอินทร์ได้นะครับ มีศักย์ใหญ่แนวดึงได้นะครับอยู่โลกมนุษย์ต้องมีคุณธรรม7ประการนะ มาตาเปติพระดังชันตุง รังชันตุนะครับกูเรเชษฐาปจายินังสันหังสกิระสัมภาสังเปสุเนยปหายินังมัชเฉระวิเยยุตังสัจจังโกธาพิพุงนรังตังเวเทวาตาวติงสาอาหุสัพปุริโสอิติครับ ก็คือ7อย่างนะครับต้องมีคุณธรรม7อย่าง ก็คืออะไรครับเลี้ยงดูมารดาบิดาครับ1เลี้ยงดูมารดาบิดา2เคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูลครับ3กล่าววาจาอ่อนหวาน4ไม่กล่าวคำส่อเสียด5ไม่มีความตระหนี่6มีความซื่อสัตย์ครับกล่าวคำสัตย์7ระงับความโกรธได้นี่นะครับคุณธรรมที่เห็นเป็นพระอินทร์ได้นะครับไม่งั้นไปไม่ได้นะ จะมาโกรธมาเคืองอยู่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าพระอินทร์ครับทำบุญในพุทธศาสนานะครับเยอะแยะมากมายท้าวสักกะทำไมล่ะ นะครับผู้เป็นใหญ่เทวดาชั้นดาวดึงส์เนี่ยนะครับ ได้ทำบุญนะครับในพุทธศาสนาครับช่วยพระพุทธเจ้าช่วยอะไรพระเยอะแยะเลยครับในเรื่องจักรบาลก็มีใช่ไหมอ่ะ นะครับ เวลาจะตายนะครับเทวดาจะตายเนี่ยใกล้จะตายนะครับก็ <coughs> นะครับ ก็อาสนะร้อนนะครับ อาสนะร้อนเนี่ยก็จะมีคนมีความเพียรมานะครับ จะสิ้นกรรมจะตายนะอาสนะจะร้อนแล้วนะครับอยู่ไม่ติดที่แล้วใกล้สิ้นอายุเหมือนกันอาสนะก็ร้อนเหมือนกันครับ เดชของผู้มีศีลนะครับผู้มีศีลทำให้อาสนะร้อนได้นะคนมีศีลเดือดร้อนน่ะ พระเจ้าเดือดร้อนหรือว่าพระจักขุบาลเดือดร้อนใช่ไหมอาสนะร้อนเลยครับ ก็มีผู้บำเพ็ญเพียรเพื่อเป็นพระอินทร์ครับเนี่ย ต้องไปยับยั้งเขาไม่ให้เป็นอ่ะไม่ให้ทำไม่ให้บำเพ็ญเพียรครับเดี๋ยวจะมาเป็นพระอินทร์แทนเขาซะ เอานะครับ เกี่ยวเรื่องท้าวสักกะก็นะครับ ยืดยาวอยู่นะครับ ท้าวสักกะเทวราชเป็นพระโสดาบันอย่าลืมนะครับ เป็นพระโสดาบันนะตอนเนี้ย ท้าวสักกะเทวราชพระองค์นี้นะครับ เมื่อได้ฟังธรรมเทศนาจากพระผู้มีพระเจ้าครับ สักกะปัญหาสูตรนะ ในทีฆนิกายครับ มหาวรรคจบลงนะครับ พระองค์ได้เสด็จเป็นพระโสดาบันครับ และจะอยู่ในภพดาวดึงส์ครับ ตลอดไปจนสิ้นอายุครับ เนี่ย ตอนนี้ท้าวสักกะเป็นพระโสดาบันนะครับ อยากเจอก่อนนะครับ พระโสดาบันนะ ในสักกะปัญหาสูตรนะครับ แสดงไว้ว่าครับ เมื่อจุติจากดาวดึงส์แล้วครับ ก็จะมาบังเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิในมนุษย์โลก จะสำเร็จเป็นพระสกทาคามีบุคคลนะครับ เป็นอันดับที่ 2 นะ โสดาบันสกทาคามีไหม แล้วก็สิ้นชีพจากมนุษย์แล้วครับ ก็ไปบังเกิดเป็นเทวดาชั้นดาวดึงส์อีกครั้งนะครับ และได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีบุคคลอันดับที่ 3 ครับ พระดาวดึงส์เป็นอนาคามีนะ ครับ และเมื่อสิ้นอายุจากภพดาวดึงส์ครับ ก็จะบังเกิดในพรหมภูมิครับ ชั้นสุทธาวาสเลย ครับ ยังไม่เคยไปครับสุทธาวาส เรายังไม่เคยไปครับ พุทธเจ้าก็ไม่เคยไป ไปเกิดนะ ถ้าเกิดบนโน้นต้องทำไมครับ นิพพานบนโน้นแล้ว ตั้งแต่ชั้นอวิหาเป็นต้นไปจนถึงชั้นอกนิฏฐภูมิครับ และจะนิพพานในชั้นนั้นครับ เนี่ย ปรารถนาไปเลยตั้งแต่ชั้นแรก สุทธาวาสชั้นแรกนะครับ ห้าภูมิอ่ะ ห้าชั้นนะครับ